สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีพี่พอเอ่อพี่นิดเนี่ยติดแต่พี่พรทิพย์เรื่อยเลยนะคะ เอฟ ซี นะค่ะเดี๋ยวของป้าแมวก็รอทำบอนให้เสร็จก่อนเดี๋ยวป้าแมวก็จะทำไลฟ์บอนของป้าแมวนะคะ วันนี้ป้าแมวก็มาทำ YouTube บ้านพี่นิดก่อนนะคะว่าจะไปให้ถึงบ้านพี่จิตรก็ยังไปไม่ถึงเลย เอฟ ซี เอฟ ซี ดูอ่าวิดีโอนี้ให้จบนะคะ ท้ายคลิปจะมีการบอกเรื่องคนที่เป็นโรคมะเร็งพี่นิด
นะคะอืม
อืมแล้วก็คนที่เป็นแบบผื่นคันนะคะ เอฟ ซี ลองเดี๋ยวลองดูท้ายคลิปนะ เพราะตอนนี้ป้าแมวขอทำ YouTube พูดเรื่องบอนไปให้จบก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูบอนพี่นิดกันนะคะ เดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์พี่นิดก่อนค่ะ นี่นะคะ เบอร์พี่นิด add ไลน์โทรได้เบอร์นี้เลยนะคะ เอฟ ซี มีทั้งปลายทางและโอนนะคะเอาพี่นิดบอกค่าค่าส่งโอนก่อน
ค่าโอนเหมาเหมาบ้านละห้าสิบบาทนะคะ ปลายทางเจ็ดสิบบาทค่ะ
อืม ค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ไก่ก่อนพี่นิด
อันนี้ไก่เศรษฐีค่ะห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ
ไก่ตัวงามก็ห้าสิบบาทนะคะ
จ้ะแล้วไก่สุกสงวนล่ะ
ห้าสิบบาทเลยค่ะห้าสิบบาท
นี่นะคะมีสามไก่นะคะ วันนี้นะ
ใช่ค่ะ อันนี้น้ำเมืองนนท์ด่างสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ น้ำเมืองนนท์นี่เลย อ่าเอาไปที่เจ็ดสิบบาทนะคะ
จ้ะ
ด่างสวยๆเลยค่ะเจ็ดสิบบาท
มีอยู่สองกระถางนะคะนางเมืองนนท์ด่างสวยจ้ะสามกระถางเนาะอืม
สามกระถางค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ศิลาหุ้มทองนะคะ หน้าหน้าทองนะคะ ศิลาหุ้มทอง
จ้ะ
อันนี้ก็เจ็ดสิบบาทนะคะ มีอยู่สองกระถาง
มีสองกระถางจ้ะ
อันนี้ได้มาในนามเทพสายลุงหรือว่าเป็นลูกไม้ดีพี่แมว
เอาลูกไม้ดีกว่า
อ่า เป็นลูกไม้นะคะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะเนี่ยลูกไม้เหมือนใบพัดใบนี่เราเลยนะคะ นี่นะคะ
อืมสวย
ค่ะห้าสิบบาทค่ะ อันนี้สาวนครชัยศรีด่างสวยๆเลยนะคะ สาวนครชัยศรีเอาไปที่เจ็ดสิบบาทนะคะ
มีสองกระถาง เอฟ ซี เอาไปเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางแปดได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยค่ะ สวยค่ะ
อันนี้ก็อันนี้ก็สาวนครชัยศรีนะคะ
อืม อันนี้เป็นฟอร์มกอเลยเท่าไหร่กระถางนี้
ใช่มี ราคาเดียวกันเลยค่ะ
เท่าไหร่เอ่ยย้ำ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาท โอ้โห เอฟ ซี ดูนะคะ นี่เนาะ หรือจะชอบฟอร์มกอ ฟอร์มกอ ฟอร์มนี้เหมือนมีชายชนไปด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นะคะ นี่
อันนี้บันดาลทรัพย์นี่นะคะบันดาลทรัพย์เอาไปที่หกสิบบาทนะคะบันดาลทรัพย์นี่ค่ะ
อ่ามีทั้งหมดสี่กระถางนะคะ บันดาลทรัพย์จ้า
ใช่ค่ะ เลือกหน้าได้เลยนะคะ
จ้าแล้วต่อมาเป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ เอฟ ซี อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะตัวนี้เรียกว่ายักษ์ปักหลั่นนะคะ เป็นกระถางในกระถางห้านิ้วเลยเนาะ ต้นนี้เท่าไหร่พี่นิดร้อยห้าสิบ
อ่า ค่ะร้อยห้าสิบค่ะ
อืมไม่แพงเลยนะคะร้อยห้าสิบแล้วมาต้นนี้ชื่ออะไรพี่นิด
อ่าทวีลาภนะคะ หน้าสวยๆเลยค่ะ ทวีลาภ
จะเป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกออยู่ในกระถางสูงมากเลยนะคะ ทวีลาภเนาะ
ใช่ อันนี้ฟอร์มเขาสูงนะคะ ทวีลาภเอาไปที่ร้อยห้าสิบเช่นเดียวกันค่ะ
จ้ะหงดารุณจ้ะ
หงดาลูนฟอร์มกอต้นนี้เอา
จ้ะ
นี่นะคะ
อืมสีสวยๆ
เอาไปที่สองร้อยค่ะ
โอ้โห ไม่แพงพี่นิด
ใช่ค่ะวันนี้ให้ไปสองร้อยมีสามสามสี่ต้นเลยนะคะเนี่ยค่ะ
เป็นฟอร์มกอนะคะเอฟซี นี่นะคะเป็นฟอร์มกอเลยนะคะสองร้อยบาทไม่แพงค่ะ
ใช่ค่ะหลอดใหม่มาแล้วใช่ค่ะสองร้อยเลยค่ะ
สวยมากๆ
อันนี้อ่า ลืมชื่ออีกแล้ว
อืม
มณีมณีมรกตนะคะ
จ้ะ
ในกระถางห้าเช่นกัน อันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยค่ะ
จ้ะ นางแรกสดเทวี
หนึ่งร้อยบาทค่ะ ในกระถางห้านิ้วเช่นกันค่ะ
จ้ะ
อันนี้มัคควานรังสรรค์ฟอร์มกอนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้
เอ๊ะเดี๋ยวพี่นิด นิดนึง ถ้าอย่าง เอฟ ซี เขาอยากซื้อต้นเดียวอย่างเงี้ย
มีค่ะมี อ๋อ
สอง
ขั้นขั้นต่ำขอสองต้นนะคะ
อ๋อสองต้นโอนใช่ไหม โอนต้นเดียวก็ได้ไงหรือยังไงเผื่อ เอฟ ซี เขาถาม
อ่า สองต้นค่ะไงขอขอสองต้นนะคะ
เออค่าส่งมันแพงเนาะ
ค่ะไงเขา
อืมไม่เดี๋ยวบางท่านสงสัยเออยังไงป้าแมวไม่บอกรายละเอียดให้รู้เรื่องเลยอ่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวป้าแมวบอกให้ฟังนะคะ
อ่า
เอฟ ซี โอนเนาะเอฟเป็นพี่นิดขอสองต้นขึ้นไปนะคะ ถ้าเป็นปลายทางขอให้สามต้นอย่างเงี้ยกันเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อืมสามต้นนะคะ เอฟ ซี นะอ่ะย้ำค่าส่งอีกทีนึงพี่นิด
ค่าส่งแบบโอนเหมาเหมาห้าสิบบาท ปลายทางเจ็ดสิบบาทค่ะ
นี่นะคะ เอฟ ซี ปลายทางเจ็ดสิบบาทนะคะถ้าถือว่าไม่แพงนะราคานี้เอามาทศกัณฐ์เป็นฟอร์มกอเลยจ้ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เอาไปที่หนึ่งร้อยเช่นกันค่ะ
จ้ะในกระถางมีสองต้นนะคะ เอฟ ซี สองต้นนะทศกัณฐ์เนี่ยสวยมากนะคะ
ค่ะ กระถางหกนิ้วแล้วค่ะ กัดหน้ากัดสีมาแล้วนะคะ
จ้ะ อืมจ้ะต่อมาเป็นทิพย์วาลีแผงมาจากดารานพรัตน์
อ่า ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็อันนี้ก็ทำฟอร์มไอเปลี่ยนกระถางให้แล้วนะคะ อันนี้ขอที่หนึ่งร้อยเช่นกันค่ะ
จ้ะเจ้าจักรพรรดิเป็นฟอร์มกอพี่นิด
ใช่ค่ะ เจ้าจักรพรรดินะคะ อันนี้ในกระถางแปดนิ้วนะคะ
จ้ะ
ขอที่ร้อยห้าสิบค่ะ
จ้ะต่อมาด้านนี้ค่ะสวยๆเลยมหาชัย
ค่ะ มหาชัยเอาไปที่แปดสิบบาทค่ะ
จ้ะ
พรเจ้าสัวหน้าสวยๆเลยนะคะแปดสิบบาทเช่นกันค่ะ
จ้ะ
อ่ะ อันนี้อะไรนะ พรสวรรค์
จ้ะ
พรสวรรค์ห้าสิบบาทนะคะ
จ้ะค่ะมาด้านนี้นะคะ เอฟ ซี
ค่ะ ก็จะเป็น อ่า อันนี้เป็นเจ้าปอแก้วนะคะ ด่างสวยๆเลยเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้ซับพูนผล
จ้ะ
ซับพูนผลกระด่างสวยๆนะคะ เอาไปที่แปดสิบบาทค่ะ
จ้ะ
อ่า อันนี้เก้าทับ
จ้ะเก้าทับด่างสวย
ค่ะเก้าทับนะคะ เอาไปที่แปดสิบบาทเช่นกันนะคะ มีอยู่สองกระถางนะคะที่ด่างนะคะ นี่เลยประมาณนี้นะคะ
จ้ะ
ค่ะ อันนี้ไม่ด่างเก้าทับเอาไปที่ห้าสิบบาทนะคะ
จ้ะต่อมาด้านนี้ค่ะ
เป็นนาลีบูรพานะคะ
จ้ะ
นี่เลยอยู่ในกระถางสี่นิ้วสวยๆเลยนะคะ
อืม
นี่นะคะ ฟอร์มสวยๆแข็งแรงค่ะ เอาไปที่เจ็ดสิบบาทนะคะ
จ้ะป้ายสวยๆเลยนะคะนารีบูรพาเนาะ
ค่ะ แล้วก็ทศกัณฐ์ในกระถางสี่นิ้วนะคะ
จ้ะ
นี่เลยห้าสิบบาทนะคะ
อืม จ้ะมัคควานกระถางสี่นิ้ว
ค่ะห้าสิบบาทเช่นกันค่ะ
จ้ะมาด้านนี้ค่ะ อุตสามณีไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
อุสามณีอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ อันนี้กัดสีมาแล้วที่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ จ้ะ
อ่า
โน่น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 
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นไหมพี่แมว
อ่ะไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ค่ะเอานี้หน่อยนึง
อ่ะมานี้หน่อยนึง
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทวีราบในกระถางสี่นิ้วนะคะ
จ้ะ
นี่นะคะห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ
แล้วก็จะมีหนุมานเชิญธง
จ้ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวยกฟอร์มให้ดู หนุมานเชิญธงนะคะ
จ้ะ
ห้าสิบบาทเช่นกันค่ะวันนี้ค่าส่งก็แพงบอลก็ถูกนะคะวันนี้
อืม เออ
<laughs> ช่วยๆกันค่ะระบายหน่อยอันนี้จะเป็นพระนารายณ์
จ้ะ
พระนารายณ์ก็ห้าสิบบาทนะคะ
จ้ะ
นี่ค่ะ นางรากสดเห็นไหมนี่พี่
นางรักสดมานางรักสด
นางนางรากสด
ต่อมาเป็นชายชนจ้ะ
ชายชนไซส์นี้ขอที่เจ็ดสิบบาทนะคะ
ค่ะเจ็ดสิบบาทค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ
ไซส์สวย
ค่ะแล้วก็จะมี
ๆมีอยู่หลายกระถางนะคะชายชนนะ
ค่ะ
เจ็ดสิบบาทนะคะป้าแมวส่งให้ดูเนาะนี่นะคะแดงประมาณนี้นะคะ ค่ะมาด้านนี้ค่ะเอาหลวงพ่อพูนก่อนดีไหม
อันนี้ ได้ค่ะหลวงพ่อพูนในกระถางห้านะคะ
จ้า
อ่าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ
อุสามณีนี่นะคะบอกไปแล้วเนาะร้อยห้าสิบค่ะแล้วก็อันนี้จะอะไรนะดารานพรัตน์
อืมบอกแล้วจ้ะ จ้ะ
นี่เลยนะคะ
มีทั้งหมดสามกระถางนะคะดารานพรัตน์
ค่ะกระถางละสามร้อยบาทในกระถางห้านิ้วนะคะ
จ้ะสามร้อยบาทหนึ่งกระถางห้านิ้วจ้ะไซส์ตั้งแม่พันธุ์ให้แล้วจ้ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มาฝั่งนี้ค่ะ
ต่อมาเป็นสิริพรจ้ะสวยๆแบบนี้เลย
ใช่ค่ะน้องอยู่ในกระถางอ่าอันนี้กี่นิ้วนะพี่แมวสองนิ้วเหรอ
เออ
ค่ะกระถางละสี่สิบบาทนะคะ
สี่สิบบาทจ้ะ
ใช่ค่ะนี่เลยนะคะแดงๆเป็นดงเลยนะคะสิริพรค่ะสี่สิบบาทค่ะ
อืม ใช่ อันนี้อันนี้เนี่ย
อันนี้ยัง
อ๋อไม่สวย
เอามานี่ค่ะ อ่ารวยล้นฟ้า
จ้ะ
รวยล้นฟ้าห้าสิบบาทนะคะ
จ้ะ
ค่ะ เล็กไปพี่แมว
ต่อมาเป็นหงดารุณอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ
นิดหน่อย
เอฟ ซี
ค่ะนี่นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
กัดกัดสีมาสวยๆเลยนะคะค่ะ
อืมสีสวยๆ เนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยเหรอ
อันนี้เรือวาสุกรี
จ้ะ
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
เรือสุพรรณหงส์
จ้ะ
เรือสุพรรณหงส์นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเช่นกันค่ะ
จ้ะ วาสุกี
เรือวาสุกีอันนี้ในกระถางห้านิ้วนะคะขอร้อยห้าสิบนะคะ
อืม ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะเรืองพระนารายณ์
จ้ะ
ในกระถางสี่นิ้วนะคะ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะกัดหน้ากัดสีมาแล้วเนาะ
จ้ะ
ค่ะอ่า คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะพี่แมวพี่แมวอย่าลืมเรื่องที่ว่าอันนั้นนะคะ
อืม ใช่ใช่อ่ะอ่ะโทรเบอร์นี้นะคะโทรหาพี่นิดนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะโทรหาพี่นิดค่ะ โทร add ไลน์หาพี่นิดนะคะชอบบอนสีอะไร เอฟ ซี จำชื่อไม่ได้จดแล้ว จดชื่อแล้วก็ดูอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อความถูกต้องว่าชื่อนี้ตรงกับราคานี้ไหมนะคะ เอฟ ซี นะค่ะเดี๋ยวป้าแมวจะมาบอกท้ายคลิปนะคะอภินิจปิดตู้เลยจ้ะ
ค่ะ
ค่ะป้าแมวจะมาบอกอ่าคนที่เป็นโรคมะเร็งนะคะเอาโรคมะเร็งก่อนเนาะโรคมะเร็งโรคลำไส้คือเกี่ยวกับมะเร็งทุกอย่างนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ก็ให้ เอฟ ซี เนี่ย อ่าไปไปหาพระที่เขาไปไว้ตามวัดอ่ะ ที่แตกหักหรือที่บ้านเราแตกหักแล้วอะไรประมาณนี้นะคะคอหักคือพระที่เสียแล้วที่เราชอบไปไว้ตามวัดหรือบางท่านกรุงเทพก็ชอบไปไว้ข้างทางอะไรประมาณนี้นะคะเอาไปต่อกันนะคะเอาไปต่อให้เสร็จ แล้วก็เอา ต่อให้เสร็จแล้วก็เอาน้ำมันน้ำมันจันทร์น้ำมันหอมแล้วก็เพชรพลอยนะคะใส่ลงไปในพระ หรือว่ามีกระดิ่งอ่ะ เอฟ ซี เห็นไหมกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะถ้าเป็นที่ลำไส้ก็เอา แผ่นทองปิดที่ลำไส้นะคะ ปิดที่เส้นลวดเล็กๆอะค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ทาสีพระให้เรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปถวายที่วัดนะคะ หรือว่าพระอยู่ที่วัดแตกหักแล้วเราก็ไปทำที่วัด เราก็ไม่ต้องเอากลับมาที่บ้านนะคะ เราก็แต่งให้สวยสดงดงามเนาะ เอฟ ซี ลองเข้าไปดูที่อ่าเพจของ พระครู พระครู ครูบาอินทรวัดสันป่ายางหลวงนะคะ เพจนี้นะคะป้าแมวก็ขอบอกบุญนะคะ อยากให้ เอฟ ซี ของป้าแมวทุกจังหวัดนะคะ ทุกจังหวัดของเทพประเทศไทยหรือต่างประเทศนะคะ ได้ฟังเสียงป้าแมวแล้วบางทีท่านไม่ได้ไปฟังของท่านครูบาอินทรนะคะวัดป่ายางหลวงนะคะก็ให้ไปทำแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ลองเข้าไปดูนะคะ หายแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคนเรายังไม่ถึง ยังไม่ถึง หนักอ่ะหายค่ะ เอฟ ซี ลองไปดูนะคะ แล้วก็ท่านที่คันเป็นผื่นเลยพี่นิด
ค่ะ
คันเกาเป็นผื่นแบบ ยังไงก็ไม่หายอะไรก็ไม่หายอย่างเงี้ยนะคะ เอฟ ซี ให้นำดอกไม้ธูปเทียนไปกราบต่อหน้าพระพุทธนะคะ พระพุทธเราอะนะพระพุทธที่วัดนะคะ ขอเข้ามาเสร็จแล้วเราก็จะบอกว่ามาขอมากวาดลานวัด เอฟ ซี ก็นี่ก็คือของ ท่านพระครูวัด พระครูอ่าป้าแมวขอเรียกเอ่ยนามนะคะ ถ้าคือพูดผิดพูดถูกอะไรก็ให้อภัยป้าแมวนะคะครูบาอินทรนะคะ วัดสันป่ายางหลวงนะคะ วัดสันป่ายางหลวงในในเพจนะคะ ในเพจมีบอก เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ลองไปดูแล้วไปทำดูนะคะ หายมาแล้วหลายคนนะคะแม้กระทั่งป้าแมวเนี่ย ซึ่งป้าแมวปวดคอมากเลยนะคะป้าแมวก็ไปเอาสีไปทาองค์พระใหม่เลยพี่นิด
ค่ะ
ทาทั้งหมดเลยป้าแมวขอให้ร่างกายป้าแมวแข็งแรงตอนนี้
ค่ะ ขอพรจากท่านนะคะ
ขอ ไม่ใช่ทาสีแบบพระที่เขา
อ๋อไปทำกิจกรรมที่วัดอ่า
ไปทาสีทาสีให้ใหม่เลยอ่ะเออ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ป้าแมวหายปวดคอเลย นี่นะคะเอฟ
อืม
ซี ลองทำดูนะคะ อันนี้มีสิ่งดีๆมาบอก เอฟ ซี ท้ายคลิปเนาะถ้ายังไง เอฟ ซี ยังไง เอฟ ซี ก็ถามป้าแมวได้นะคะเพราะป้าแมวเนี่ยบอกทุกท่านแล้วนะวันนี้ป้าแมวมาบอกบุญนะคะตอนนี้ป้าแมวขอโมทนาบุญให้ เอฟ ซี ทุกท่านน่ะลองไปติดตามอ่าดูครูบาอินทรวัดสันป่ายางหลวงนะคะ ท่านมีคำดีๆมาบอกญาติโยมทุกท่านเลยได้นำไป ให้หายกันนะคะ แล้วก็ให้สวดอิติปิโส สิบเก้าจบพินิจ
อ๋อค่ะ
ทำทำทุกวันเลยแล้วก็นั่งสมาธิแผ่เมตตานะคะ
ค่ะ
เอฟ ซี ลองทำดูนะคะ วันนี้ป้าแมวขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า
ค่ะ